タイに来るのは思ってるよりもなんかハードルが低くて、しかも練習もすごく楽しいので、迷ってる人はぜひ来た方がいいと思います。
Next future, and I want to be a number one player, number one feeder in the world.
Thailand is really good. A meal is so delicious and I can sit sepaktakraw all day, so <laughs> it's really happy. Yeah.
จากใจนักกีฬาตะกร้อคนหนึ่งครับที่เฝ้ามองกีฬานี้มาอย่างยาวนาน และก็หลงรักกีฬาประเภทนี้ครับ วันนี้ครับได้เห็นชาวต่างชาติลงทุนเก็บเงินมาซ้อมด้วยตัวเอง และเป็นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนครับว่าตะกร้อไม่ได้เป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นมากนัก แต่น้องสองคนนี้เขาบอกว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นตะกร้อ และความสุขของพวกเขาคือการได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน กับ passion ที่เราไม่สามารถดูถูกได้เลยครับว่าเขาจะทำได้จริงๆ เขามีเป้าหมายอยากจะเป็นตัวชงที่ดีที่สุดในโลก และน้องผู้หญิงครับเพิ่งเล่นตะกร้อได้แค่เพียง1ปี อยากจะเป็นตัวเตะที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น แต่ด้วยภารกิจและงานที่ต้องทำทำให้เขามีเวลามาซ้อมกับเราได้แค่เพียง 4 วันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับนักตะกร้อทั้งสองคนชาวญี่ปุ่น ซึ่งจะทำให้แฟนๆตะกร้อเนี่ยหลงรักใน passion ของเขา และทำไมเขาถึงอยากเล่นตะกร้อ และทำไมเขาถึงหลงรักตะกร้อมากมายขนาดนี้ ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับ
I'm Suzu.
Suzu.
Suzu, yeah.
Suzu, how old are you?
20.
20.
Yeah.
So where you from?
I'm from Japan.
What is your position?
Striker?
Yes.
Yeah. ラチャブリーにもっともっと長くいたいです。ラチャブリーの練習はすごく楽しいし、日本にいる時よりももっと早く上手くなれる気がするので、もっと長くラチャブリーにいたいです。
Hey, my name is Taiki. I'm 22 years old. I'm from Japan. ラチャブリーはすごくトレーニングの詳細、ディテールのところまで教えてくれるので、すごくありがたいし、自分にとってとてもいい経験になっています。OK。
リコが、My friend リコがラチャブリーの練習すごくいいよっておすすめしてくれたので、ラチャブリーに来ました。
Some Japanese taco player went to Ratchaburi, so I wanna go to Ratchaburi too. Yes.
I want to be the top striker in Japan.
In Japan?
Yeah.
I want to be a number one player, number one hitter in the world. So, but I have to training very much, but I think I can do. <laughs> Okay.
Okay, good, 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 a good answer.
Okay. <laughs>
Okay. Speak in Japan.
タイに来るのは思ってるよりもなんかハードルが低くて、しかも練習もすごく楽しいので、迷ってる人はぜひ来た方がいいと思います。あ、またね。
Okay.
Okay?
Thank you.
Yeah.
ถ้าวันไหนที่เราท้อ ถ้าวันไหนที่เราหมดแรง เราแค่ไปย้อนดูวันที่เราเริ่มเล่นตะกร้อว่า เราเริ่มเล่นตะกร้อเพราะอะไร เหมือนกับน้องสองคนนี้ครับ ที่เริ่มเล่นตะกร้อเพราะว่าความสุข เริ่มเล่นตะกร้อเพราะว่าหลงรัก สุดท้ายแล้ว เราไม่รู้แน่ๆครับว่าผลลัพธ์ในวันข้างหน้ามันคืออะไร แต่สิ่งที่เขาได้แน่ๆก็คือ เขามีความสุขในการเล่นทุกครั้ง มีความสุขทุกครั้งที่ได้พัฒนาตัวเอง มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นตะกร้อ มีความสุขทุกครั้งที่มาประเทศไทย แค่เราได้เห็นน้องเขาเล่นตะกร้อที่ประเทศไทยแล้วสายตาของเขาบ่งบอกถึงความสุข ยิ่งทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับกีฬาตะกร้อมากๆครับ น้องๆสองคนนี้สัญญาครับว่าจะกลับมาซ้อมที่ประเทศไทยอย่างแน่นอน เขาบอกกับเราว่าเขาจะนำแบบฝึกที่เขาซ้อมที่สโมสรตะกร้อราชบุรีกลับไปฝึกและเขาจะต้องดีขึ้นให้ได้ครับ เราก็หวังว่าเขาจะทำตามที่เขาสัญญาไว้ให้ได้นะครับ ว่าเขาต้องการจะเป็นตัวชงที่ดีที่สุดในโลก เราจะเป็นกำลังใจให้พวกเขาครับ เราได้เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของนักตะกร้อชาวญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ และเมื่อน้องเขากลับมาครั้งหน้านะครับสโมสรตะกร้อราชบุรีจะเก็บคลิปและบรรยากาศมาให้ชมอีกเช่นเคยครับ สโมสรตะกร้อราชบุรีขอขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คิดถึงตะกร้อคิดถึงเราสโมสรตะกร้อราชบุรีครับ แล้วเจอกันครับ